ยอดสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด
อ๋อ หลายคือเก่า
ก็ยัง หลายคือเก่า
ค่ะ
บ่ลดจากมื้อ
ค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ประจำวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รวม หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสอง รายค่ะ จำแนกเป็นผู้ป่วยจากในประเทศ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบหก ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ผู้ป่วยสะสม สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ ข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคอีสานตอนบน ข้อมูลมื้อนี้ค่ะ มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเกือบทุกจังหวัด มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นค่ะพี่แน่น
จ้ะ
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ข้อมูลมื้อนี้ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ผู้ป่วยสะสม สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้ว สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย เสียชีวิต สามร้อยแปด รายค่ะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ข้อมูลเมื่อวานนี้ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยห้าสิบแปด ราย ผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย รักษาโตหายแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสอง ราย เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด รายค่ะ
ค่ะ ไปเบิ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ข้อมูลมื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ สัมผัสผู้ป่วยยืนยัน เก้าสิบแปด ราย มาจากพื้นที่เสี่ยง สิบหก รายค่ะ กลับมาจังหวัดขอนแก่น ข้อมูลวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยยืนยัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย สอบสวนโรค ยี่สิบแปด รายค่ะ ไปที่จังหวัดอุดรธานี ข้อมูลวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย ผู้ป่วยยืนยัน สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบหก รายค่ะ รักษาหายหายแล้ว สองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย และก็เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ
ค่ะ
หลักร้อยทั้งนั้นเลย ยังน่าเป็นห่วงดูแลเบิ่งแยงเจ้าของใส่แมสคือจังน้องกิ๊กกับพี่แน่นี่ล่ะค่ะ ไปใส่มาใส่ก็ได้เนาะ
ค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ฉีดวัคซีนก็
ค่ะ
ไปฉีดได้แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าสถาน
แม่น
สถานพยาบาล สถานที่ใกล้บ้านต่างๆ เพิ่นก็มีให้ฉีด
ค่ะ
มีให้เลือกสูตรพร้อมเด้
แม่น
พูด
ย่างเข้าไปได้เลย
แม่นบ่ต้องย้านเด้อค่ะ
ค่ะ
พวกเราก็ฉีดมาแล้ว
แม่น